ย่อให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คือผมนะครับ KHUNCHO วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Jolly 3 นะครับ โดยผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็จะเล่นกันครับ ไม่ได้ลงคลิปนั้นนะ ก็ผมว่าผมน่าจะลงคลิป Jolly 3 จนจบ ทุกคืนก่อนนะครับ ผมว่า แล้วคลิปแนวต่างๆผมน่าจะไม่ค่อยได้ลงนะฮะ เพราะว่า คอมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะไปเราไม่ต้องพูดทำอะไรแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า ได้ยินฮะ โอเค กด X ผมเล่นเป็นพอละโอเคครับทุกคนมา กล้องดีเลยนะครับ ทุกคนขออภัยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มีเว็บแคมนะฮะ ผมใช้โทรศัพท์นะ แล้วก็ส่งต่อไปให้คอมมันก็เลยมี delay นะ มาฮะ เรากดไฟครับ ดูครับ ดูกล้อง โอ้โอ้เอาเข้าไปอ้าวนี่ เทคนิคการเล่นของผมคือ ดูก่อนว่าห้องไหนจะพัง โอเค อ่ะ เราเล็งไว้ละ เมื่อกี้พัดลมห้องกลางจะพัง เล็งไว้ห้องกลางเปิด ชืบคอยส่องมาเรื่อยๆนะ ฮึบ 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 ใครมีเทคนิคการเล่นก็บอกผมด้วยนะฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบปุ๊บปุ๊บ ฮึบ ฮึบ
2,000 years later.
นี่แล้วก็โยกสวิตช์นะฮะ ไว้โยกตอนที่มันมานะครับทุกคน โดยเราต้องโยกค้างไว้นะคะ ผมเพิ่งรู้ เฮ้ย นี่ไงพัดลมพังแล้ว อ้าว อันไหนพัง หาอีก โอ้ ไม่ใช่ห้องนี้ นี่นี่ห้องนี้ เดี๋ยวตาย เออทัน เอาเข้าไปเอาพังทุกอย่างตอนเนี้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ repair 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 เร็ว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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวแตก เออ refill เฮ้ย สะดุ้ง ฮึบ ดูก่อน มันไปยัง ไปแล้ว หนึ่งตัว มาแล้ว อยู่ไหน โอ้โห สะดุ้ง ถ้าเรา repair ตอนที่มันยังไม่พัง มันช่วยอะไรได้มั่งนะฮะ ใครรู้ช่วยบอกผมใต้คอมเมนต์นี้นะ ฮึบ มาแล้ว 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 มาครับ ผมรอดูแล้วนะ มันจะต้องเข้ามา เข้ามา รอนะ เปิดกล้องค้างไว้เลยตอนนี้ พร้อมนะทุกคน เราจะพร้อมรับประสบการณ์ที่น่ากลัวอันนี้ ฮึบ มาแล้ว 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 โยก โยก โยกค้างไว้ โอ้โห โอ้โห ไอ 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 โอเค เรียบร้อย ร้อย นี่ ไปแล้ว แล้วก็มีไอตัวข้างๆเราอีกตัวหนึ่งมาแทน แหลกทุกคน คืออะไรอะ จะบอกว่า loading อะ อะไรมีปัญหาอะไรเนี่ย มาแล้ว นี่มันย้ายห้องมาแล้วไอ้ โอ้รอบนี้อ้าวชนะ ไอ้พวกคุณกากนี่ เราชนะแล้วทุกคน เรามันโหดเกินนะครับ คลิก here to continue คลิกแล้วไง มีอะไร อะไรอ่ะทุกคนผมไม่เข้าใจ เฮ้ย ห้องที่1 line 2 1 2แล้วก็ line ที่ไปส่งใช่ไหม ที่นี่มันคือที่ไหนอะ เสียงอะไรเต็มไปหมดเลย ที่นี่มันที่ไหนทุกคนงั้น ผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ถ้าไลค์เยอะแล้วก็คนดูเยอะ ผมจะทำอีกแล้วก็ช่วยบอกด้วยว่าเล่นยังไง โอเคครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เย้